ฟิวเจอร์ฟาร์มเชียงใหม่นะคะ วันนี้จะพามา สอนเพาะเลี้ยงด้วง สำหรับสูตรของฟาร์มเรานะคะ วันนี้เราก็จะทำการเพาะด้วงมะพร้าว ห้าสิบ ถังนะคะ มามาดูกัน คนที่ซื้อชุดเลี้ยงมะพร้าวของเราไปนะคะ ก็จะมี วัตถุดิบดังนี้ วันนี้เราจะมาสอนผสม ชุดเลี้ยงกันนะคะ สูตรของเราใช้มันอัดเม็ดนะคะ ให้เพื่อนๆ นำมันอัดเม็ดที่เราเตรียมให้ เทใส่กระมัง สอง อาหารหมูนะคะ สาม กากน้ำตาลนะคะ วิธีง่ายๆ ใครสนใจก็สั่งซื้อชุดทดลองเลี้ยงด้วงของเราได้นะคะ เรามีชุด หัดเลี้ยงพร้อมสอน ชุดละสองร้อยบาทนะคะ มีค่าขนส่งถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ถ้าอยู่ในจังหวัดหรือใกล้เคียงมาดูเองมาศึกษาได้ที่ฟาร์มนะคะ ชุดละสองร้อยบาทนะคะ ค่าส่งจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักปริมาณการสั่งเนาะ ก็คือ ชุดละสองร้อยบาท ค่าส่งสตาร์ทที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งชุดก็รวมค่าส่งสามร้อยบาท สองชุด สี่ร้อยบาท ค่าส่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองถึงสามชุดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่าขนส่ง ตอนนี้เรานำสามอย่างนะคะ อาหารหมู มันอัดเม็ด และกากน้ำตาลนะคะ เทใส่ในกระมัง เติมน้ำ เติมน้ำเข้าไป ทิ้งไว้ ยี่สิบถึง สามสิบ นาทีนะคะ หน้าตามันก็จะออกมาเป็นนี้ ตอนนี้เราแช่ทิ้งไว้ละ เราจะแช่ให้มัน ยุ่ยเละไม่เป็นเม็ดนะคะ แต่ตอนนี้ยังเห็นไหมยังมีเม็ดอยู่ ยังไม่ละลายหมด เราต้องรอให้อาหารมันเซตตัวคือ ยุ่ยละลายไม่เป็นเม็ดนะคะ ตอนนี้ยังเห็นว่ายังมีเม็ดอยู่ เราจะทิ้งไว้ สักยี่สิบถึงสามสิบนาที โอเคนะคะ ผ่านไปสามสิบนาทีแล้ว เรานำกาบมะพร้าวที่เราเตรียมให้ เทลงไป ต่อจากนี้ก็ คลุกนะคะ คลุกให้อาหารมันเข้ากันนะคะ ง่ายๆใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย สนใจทักทายได้นะคะ ชุดเลี้ยงเราจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะคะ หนึ่งชุด สองร้อยบาท ค่าส่งสตาร์ทแรกที่หนึ่งร้อยบาท สองถึงสาม ชุดเราอัดให้ได้หนึ่งกล่อง ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งนะคะ พอเราผสมเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆ ตบหน้าอาหารเบาๆ แบบนี้ เพื่อไม่ให้อากาศมันลงใต้อาหารของเรานะคะ แต่อย่ากดนะคะ แล้วก็นำกาบมะพร้าว จะเป็นกาบมะพร้าวสดหรือแห้งก็ได้นะคะ วางไป เพื่อนๆก็กดให้มันจมอาหารได้เลย เพราะว่าเรากดไว้เพื่อเช็คลูกด้วง กาบมะพร้าวใช้แห้งหรือสดก็ได้นะคะ ถ้ามันแห้งเราเอา แช่น้ำสัก ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ได้แช่ไม่เป็นไร เดี๋ยวขั้นต่อไปก็นำกล้วยมานะคะ อันแล้วกล้วยสุก เพื่อนๆก็ ผ่าครึ่ง กล้วยน้ำว้าสุกนะคะ ผ่าครึ่ง ใส่ ประมาณ สองถึงสาม ลูก ไว้ให้พ่อแม่พันธุ์กินนะคะ หลังจากนั้นก็นำพ่อแม่พันธุ์นะคะ มาปล่อยได้ ห้าคู่นะคะ นี่นะคะ แม่พันธุ์ของเรา แม่พันธุ์ดูได้จาก งวงเรียวยาวนะคะ เห็นไหม เราก็จะปล่อยห้าคู่นะคะ เดี๋ยวหาตัวผู้ให้เพื่อนๆดู ตัวผู้ห้าคู่เหมือนกันนะคะ ปล่อยลงไปเลย เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูสำหรับตัวผู้และตัวเมียนะคะ ตัวผู้ ดูที่ ปลายงวงนะคะ จะมี มองไม่เห็น ตัวผู้จะ มีงวงที่สั้นกว่าตัวเมียแล้วปลาย งวงจะมีขนนะคะเมื่อเทียบกับ ตัวเมีย งวงตัวผู้จะสั้นกว่า มองไม่ค่อยชัดเลย ตัวผู้ข้างบนนะคะงวงสั้นกว่า ตัวเมียข้างล่างงวงเรียวยาวนะคะ ปล่อยไปห้าคู่เป็นอันเสร็จพิธี ปิดฝาเมื่อใส่พ่อแม่พันธุ์ลงไปห้าคู่แล้วนะคะปิดฝาไว้ สิบห้าวันเราก็จะมาทำการค้นพ่อแม่พันธุ์ออกไปเพาะใหม่นะคะพ่อแม่พันธุ์ก็สามารถเพาะได้ สองถึงสาม รอบ ตัวเมียจะตายก่อนตัวผู้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็มาสอนวิธีผสม ง่ายๆแบบสไตล์ฟาร์มเรานะคะ ท่านใดสนใจ ก็เข้ามาศึกษาได้ที่ฟาร์มนะคะหรือว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัด เราส่งได้นะคะ ทั่วไทย สนใจทักมานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ